ถ้าดูข้อ 6 เนี่ย รูปทรงที่เกี่ยวข้องก็คือลูกเต๋า ลูกเต๋ายาวด้านละ 10 เซนติเมตรถ้าสมมติดูแค่วรรคแรกนะ 10 เซนติเมตรนี่ก็คือ ด้านนี้ 10 ด้านนี้ 10 <coughs> แล้วก็ด้านนี้ 10 กว้างยาวสูง 10 หมดเลย ถ้าสมมติเขาถามหาปริมาตรของตัวลูกเต๋าเนี่ยปริมาตรก็กว้างคูณยาวคูณสูงหรือด้านคูณด้านคูณด้านนะของลูกบาศก์เนี่ยก็ไม่ยาก แต่นี้แต้มเป็นวงกลมสีดำรัศมี 1 เซนพื้นที่ส่วนที่ไม่ใช่แต้มเป็นเท่าใด ทางนี้ถามแหละ พื้นที่ส่วนที่ไม่ใช่แต้ม ส่วนที่ไม่ใช่แต้มเนี่ยจากรูปเนี่ยมันเป็นสีอะไร สีขาว นะ แต่นี่พื้นที่สีขาวเนี่ย เราจะคิดยังไงอ่ะ พื้นที่ที่ไม่ใช่แต้ม ก็เท่ากับ พื้นที่ สีขาว พื้นที่สีขาวก็ต้องเป็น พื้นที่ผิว ทั้งหมด ลบด้วย พื้นที่แต้ม สีดำ เริ่มต้นปกติเนี่ยพวก <coughs> โจทย์ปัญหาก็เริ่มต้นจากแนวคิดก็คือเราต้องใช้ส่วนไหนอะไรยังไง พอเรารู้คร่าวๆแล้ว จะอยากคิดเราเอาตัวเลขมาเติมข้างล่างนะ พื้นที่ผิวทั้งหมด หมายถึงว่าถ้ามองเป็นกล่องยังไม่มีแต้มสีอะไรเลยนะเราก็จะมองเป็นหน้าหนึ่งหน้าก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกปะ แล้วมีกี่หน้ามี6หน้าฉะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส6หน้า ก็คือด้านคูณด้านคูณ6ด้านคูณด้านคูณ6ก็10คูณ10คูณ6ก็เท่ากับ600ตารางเซนติเมตรคือตรงนี้พื้นที่ผิวทั้งหมดก็คือ600พื้นที่ผิวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปคิดพื้นที่ตรงแต้มสีดำ อีกส่วนหนึ่งก็คือ <coughs> พื้นที่แต้มที่เป็นแต้มสีดำ ดูก็รู้แหละมันเป็นวงกลมจะเป็นพื้นที่วงกลมแต่มันจะมีวงกลมกี่รูปล่ะ วงกลมกี่ลูก ลูกเต๋ามันมีทั้งหมด6เบอร์ถูกไหม เบอร์1ก็1ลูก เบอร์2ก็2ลูก ก็บวกกันไปนะ เบอร์1ก็วงกลม1ลูก เบอร์2ก็วงกลม3ลูก เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6ถ้าเจองี้เราก็ใช้แบบตอนม.1 เนาะหรือป.6 ก็ได้อย่างเงี้ย คู่ของเขาบวกกันได้7 7 7แสดงว่าจะมีวงกลมอยู่ทั้งหมดบวกกันก็กลายเป็น21ลูก แล้วหลังจากนั้นเราก็คิดสิพื้นที่วงกลมสูตรว่ายังไงก็คือ pi r กำลัง2แต่ถ้ามีอยู่21ลูกเท่าๆกันก็คูณ21ไปซะ ถ้าสมมุติว่าในการคำนวณนะมันมี21อยู่นะมันเกี่ยวข้องกับแม่7พายใช้22ส่วน7เลยนะ ง่ายดี รัศมีของวงกลมก็บอกไว้วงกลมสีดำรัศมี1เซนจากโจทย์ฉะนั้นรัศมีก็คือ1คูณ1แล้วก็ไอ้21นี่คือวงกลมอยู่21ลูก แล้วเราก็ตัดกัน7 1 7 7 3 21อ่ะแล้วก็คิดต่อ ได้66ตารางเซนติเมตร เนี่ย พื้นที่ตั้งสีดำก็คิดมาแล้ว ได้66นะแล้วก็ลบกันก็ได้คำตอบ534ตารางเซนติเมตร